สวัสดีครับพบกับผมนะครับเป็นหนึ่งทองทาใน Rescue One Thailand นะครับรายการที่จะทำให้คุณรู้จักนักดับเพลิงมากยิ่งขึ้นนะครับนะ วันนี้เราจะสาธิตวิธีการขึ้นและลงด้วยอุปกรณ์ Descender นะครับนะอุปกรณ์ Descender คือตัวไหนนะครับ วันนี้ผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับในการ ขึ้นเชือกและก็ลงมาด้วยนะครับนะจะเป็นยังไงนะครับเจอกันที่เส้นเชือกเลยครับผม เขาประจำเส้นเชือกแล้วนะครับนะครับความสูงโดยประมาณ6 เมตรนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับคือใส่อุปกรณ์ กันตกนะครับ ใส่อุปกรณ์กันตกเข้าไป ครับ อุปกรณ์กันตกเนี่ยจะต้องอยู่เหนือหัวไหล่ตลอดนะครับ ครับ ชิ้นที่2นะครับที่เราต้องใส่นะครับก็คือ เจ้าอุปกรณ์ Descender ตัวนี้นะครับ ครับ ครับดึงขึ้นนะครับให้ตึง ครับดึงขึ้นนะครับ เส้นด้านซ้ายก็คือเส้นเมนนะครับที่อยู่กับตัวจุด anchor ของเรานะครับด้านบนนะครับส่วนเส้น ขวานะครับก็คือเส้นปลายเชือกนะครับที่ลงมาสู่ด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับ ให้ทำการ ติดตั้ง Hand Ascender ขึ้นนะครับนะ ติดตั้งนะครับ วิธีการคือ เมื่อเหยียบตัวขึ้นนะครับให้ใช้มือขวาครับ ดันเชือกขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ เห็นชั้นตัวแล้วนะครับตอนนี้ตัวลอยแล้วนะครับ ครับ นะครับ นี่คือ การขึ้นนะครับ ด้วยอุปกรณ์ Descender นะครับ แต่ ผมจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ จากที่ ต้อง นะครับ ดึงขึ้นนะครับ ผมจะเปลี่ยนทิศทางเชือกนะครับ เป็นการดึงลงครับโดยการเพิ่ม carabiner เข้าไปนะครับ นะ ดันขึ้นดันแทนขึ้นนะครับจากนั้นดึง นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวลอยจากพื้นแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมขึ้นมาจนถึงสุดทางแล้วนะ ก็ทำการถอดเชือกออกก่อน ครับ ถอดปลายเชือกออกนะครับ ถอดคาราบีนออก ครับ ถอดแฮนด์ ครับ เก็บฟุตให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ล็อกเข้าเอว ครับจากนั้นนะครับ เดนะครับ ให้ทำการ เปิดคันโยกออกนะครับ เปิดคันโยกลงนะครับ ตัวก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับ ถ้ารู้สึกว่าเร็วไป นะครับเราสามารถควบคุมได้นะครับ ในกรณีที่เราลง2คนนะครับ ตัวของยี่ห้อนี้ก็จะมีตัวสร้าง friction นะครับ ทำให้ลงได้ช้าลง ครับขนาดเปิดสุดแล้วนะครับก็ยังช้านะครับ ครับ ลงมาถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้ทำการปลด เชือกออกนะครับ เก็บอุปกรณ์ครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับการสาธิตการขึ้นและลงด้วยอุปกรณ์ Descender นะครับ ก็ ตัวงบประมาณนะครับ อุปกรณ์ขึ้นอยู่กับ เราเลือกใช้นะครับนะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับมีหลายๆยี่ห้อนะครับที่ทำออกมาแล้วก็ผ่านมาตรฐานนะครับนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรตามไปชมกันครับ